รายได้ส่วนหนึ่งอะส่วนหลักก็คือมาจากโคกี้เลยจ่ายค่าเทอมอะไรประมาณนี้ก็คือมาจากโคกี้เป็นส่วนใหญ่ก็ต่ำๆประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้ค่ะรวมต้นทุนไปแล้วตัวนี้คือเนยฟูมันไม่เลี่ยนมันอร่อยกว่าเออที่เคยลองมาก็เลยตัดสินใจเอามาขาย
ชื่ออะไรครับ
ชิโน่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าค่ะ เห็นน้องที่รู้จักขายค่ะก็เลยลองสั่งมาทานดูก็ชอบค่ะก็คือสั่งรสช็อกโกแลตมาใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่เลี่ยนมันอร่อยกว่าเออที่เคยลองมาก็เลยเปิดบิลขายดูค่ะ
ขายโคกี้มานานหรือยังครับ
สองปีกว่าๆค่ะจะเข้าปีที่สามแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครดีค่ะคือมันยังไม่มีใครทำปังกรอบเนยฟูมาก็คือที่เราเห็นตามท้องตลาดก็จะเป็นเนยหนึบใช่ไหมตัวนี้ก็คือเนยฟูแล้วรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนด้วยก็เลยตัดสินใจเอามาขาย
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงแรกๆขายไม่ได้เลยค่ะ <laughs> น่าจะเกี่ยวที่ราคาด้วยเพราะว่าขายตลาดเด็กอะเนาะมันสามสิบห้าบาทแต่ว่าพอได้ลองให้เพื่อนทานอะไรแบบนี้เขาก็บอกต่อกันแล้วก็ขายดีแบบว่าถือไปขายที่โรงเรียนทุกวันเลยรายได้ส่วนหนึ่งอะส่วนหลักก็คือมาจากโคกี้เลยจ่ายค่าเทอมอะไรประมาณนี้ก็คือมาจากโคกี้เป็นส่วนใหญ่ประมาณถ้าจำนวนก็ประมาณสามสิบลังได้ประมาณนี้ค่ะก็ต่ำๆประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้ค่ะรวมต้นทุนไปแล้ว ดีค่ะคือรู้สึกว่าแบบแบรนด์ไม่ได้แบบขายแข่งตัวแทนแล้วก็มีการตลาด support อะไรตลอดไม่มีการแบบว่ามาทิ้งตัวแทนไว้ข้างหลังเลยนะคะก็เลย happy กับการขายอันนี้ ก็จะเน้นเป็นลงรีวิวให้ลูกค้าดูค่ะแบบว่ากินให้ดูลงคลิปรีวิวอะไรประมาณนี้ก็คือที่เปิดมาก็มีกินเองด้วยแหละเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบก็คงไม่เอามาขาย โน่ขอฝากร้านด้วยนะคะจะมีเป็น ไอ จี กับเพจเนาะก็มีทั้งขายปลีกแล้วก็รับตัวแทนใครที่แบบอยากหารายได้เสริมหาค่าขนมระหว่างเรียนอยู่หรือว่าทำงานหลักไม่พอแบบนี้คือมาขายขนมด้วยกันได้นะคะเปิดบิลเริ่มต้นแค่แบบหลักร้อยนะคะมีแบบกลุ่มรูปวิดีโอ support ไลน์น้ำอะไรแบบนี้อยู่กันแบบครอบครัวสามารถปรึกษากันได้ตลอดเวลามีเทรนประจำทีมด้วยนะคะยังไงก็แบบฝากโน่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะบ๊ายบาย